ใหญ่จริงๆค่ะยี่สิบโอ้โหยังตะลึงอยู่เลย
ในวันศุกร์นี่โรงงานเหมาวังเจ้า
โอ
ไอ้โน่นไม่ใช่วังเจ้าไอ้
้
ไทรงาม
ค่ะ ที่พ่อมีโอ้โห คุณผู้ชมยี่สิบดูดิโอ้โหดู อื้อหือ ไอติมอร่อย อืม ใหญ่มาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel ค่ะอ่าตอนนี้ตักอยู่ที่กำแพงเพชรเนาะตักกลับบ้านแล้วก็ อืม ตอนนี้เป็นกระแสแบบดังในโซเชียลเลยเนาะตักมาหาไอติมลุงน้อยนะคะ คนสู้ชีวิต เนี่ยเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบร้านแบบเนี้ย เป็นแบบ ถ้าถ้าตักเรียกนะ ตักเรียกว่ารถอีต๊อก แต่ว่าไม่รู้ว่าผู้ชมทางบ้านเรียกว่าอะไรเนาะตักตักเรียกว่าเป็นรถอีต๊อกอะรถแบบ ไถนาคูโบต้า เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยลองตามมาดูค่ะ แบบนี้ นี่เป็นแบบนี้
ก็ พี วี ซี นะครับ ถ้าเราไม่มีแบบนี้ก็
ขายแบบนี้คุณผู้ชมนี่นะคะไอศครีมคนสู้ชีวิตลุงน้อยนะคะ
มันจะวางไม่ได้นะครับ
เบอร์โทรตามนี้นะคะ ใครที่อยากมาทานเนาะ
จะวางไม่ได้นะครับ อันนี้ลุงน้อยข้าวเหนียว
เบอร์โทรตามนี้เลยนะคะนี่
น้อยทำเองนะครับ
เดี๋ยววันนี้ตักจะพาไปชมบรรยากาศการขายของลุงน้อยเนาะ
ก็ทำเอง
เฮ้ยยี่สิบบาทตอนจริงๆยี่สิบบาทคือแบบเนี่ย ยาวเท่าแขนนี่เลยยี่สิบอ่ะ เออ นะคุณผู้ชม แต่ว่าเอาจริงน่าจะหาตัวลุงน้อยยาก เพราะว่าต้องโทรดีกว่า <laughs> เดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันดีกว่านะคะไปค่ะ อันยาวนี่มีตั้งแต่แต่ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมพ่อ
โอ้ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้ว
อ
สามืสิบปี
ม สามกี่ปีนะพ่อ
สามสิบกว่า
สามสิบโหสามสิบกว่าปีอ่ะยี่สิบบาทอ่ะ
อ๋อ
เออถ้าก่อนขายสิบบาทนะขาย
ขายได้
กี่ลูกกี่ลูกครับพ่อ
ใหม่ๆอ่ะ สิบสองลูก
โอ้โหขายได้ยังไง
โหสิบสองลูกยี่สิบบาท
พ่อได้กำไรไหมเนี่ย
จริง
เนี่ยทำหมดนี่ขายได้สองพันกว่านะสองหมุนนะ
โอ้
ทำเองไหมคะ
ทำเอง
ทำเอง
แต่ขนมปังก็ซื้อนะเจร้านหมอคงเนี่ยตรงนี้
แต่ไอศครีมทำเองเนาะ
มันใช้เนื้อเอง
เออมันเป็นเป็นไอศครีมกะทิใช่ไหมพ่อ
กะทิ
พ่ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอ้โห ขายตั้งแต่หนุ่มๆเลยอ่ะ เนี่ยผู้ชมเนี่ยเป็นรถแบบนี้นะให้ดู
ขายตั้งแต่เท่าไหร่
ดูดิ เป็นแบบรถอีต๊อกอิ่มเขาขึ้น นี่
อันนี้ทานประจำเหรอครับ
นี่ไงอันละยี่สิบ
ก็ถ้าเจอก็ประจำ
คืออันนี้เลย
อ๋อถ้าเจอก็ประจำนะครับ
ครับส่วนมากแกจะวิ่งอยู่สถานีนี่แหละ
พี่บีมาทางนี้ดิ
นะ
มีมาทางนี้
อ่านี่ ยาวเป็นศอกจริงๆนะพ่อ
นี่แหละ
โอ้โหยี่สิบ
เอาสามอันนะครับลุง
สุดยอดโอ้โห
ปลา
สามอัน
สามอัน
สุดยอดค่ะ
ตอบไปเลย
โอ้โหยี่สิบบาท อ่าพ่อยังมีข้าวเหนียวให้อีกนะคะ
มีสิ
โอ้
มีเขา
ใส่ข้าวเหนียวให้ด้วย
พ่อตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับพ่อ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบปี
เจ็ดสิบปีนะคะ
ขายมาแล้วสามสิบปีนะพ่อเนาะ ใช่ไหม
โอ้สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี
สามสิบ
สามสิบกว่า
แล้ว
กว่าปี
นะ
เพราะว่าลูกคนเล็กมันอายุสามสิบกว่าแล้วอ่ะ
โอ้
ตั้งแต่ลูกเกิดได้หกเดือนหรือเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ไปถ่ายลูกสาวแกด้วย
ครับผม
ค่ะ
อ่า
นี่
ไม่ใช่คนที่ขายนะคนเล็กเขาทำงาน
นี่โอ
นี่ครับ
เขาเรียนจบแล้ว
คนคนที่ขายอยู่อยู่สายนู้น
้ อันนี้เป็นไอติมกะทินะคะ
อาทิตย์ สีเดียวสีขาวอย่าง
แต่ที่ทำเอง
มีขาวอย่าง
เดียว
อ่าขาวอย่างเดียวนะครับ
เดียวอ่าหนึ่งลูกค่ะไป สองลูก โอ้โห
กินกินกี่คนนะพี่
สามครับ
<laughs>
สุดยอดค่ะ อืม
โอ้
นี่ อือหือ
ขายถูกไหมคะ
ยี่สิบบาท
อืมขอให้หมดเถอะนะ
โอ้
ขอให้หมด
ยหมดอยู่แล้วพ่อ
ถ้าหมดถังนี้ก็โหสำคัญมัน
ถ้าพอไปแถวสระบุรีอาจจะ <laughs> ไม่พอ
เอฟ ซี แบบเรียกร้องให้พ่อไปต่างจังหวัดมากเลยตอนนี้
พ่อจะไปยังไงขับอีก
ขับอีต๊อกไป
ขับไปเรื่อย
สามวันไปถึงแล้วมั้ง
โอ้โห
สิบสองลูกนะครับผม
ๆโอ้
สิบสองลูกค่ะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทค่ะ อ๋อ
รับด้วยเดี๋ยวขาด
นับด้วยนะคะ นับด้วยนะยังไม่พออีกใส่ไปอีก
เดี๋ยวเพิ่งมาเกิน
ยังไม่พอ
อือหื
อ่า
โอ้โห
อ นี่ค่ะ เรียบร้อย
ราดนมอีกนะคะ
ราดด้วยนมค่ะ อือหือ
ถั่วด้วย
นี
อ๋อมีถั่วอีก
่ถั่วถั่วคุณพ่
อ่า
อ
บางคนเขาก็ไม่ใส่
ราดถั่วพร้อมนะคะยี่สิบบาท
โอ้โห
บางสู้ไม่ไหวเขาก็ไม่ใส่นะ อ้าวได้แล้ว
เออส่งเลยค่ะโอ้โห
แล้วถามคนกินไหมจะหมดไหมเนี่ย
พี่ถ้าตัดแบ่งสามนี่ได้เลยนะนะ
ได้ได้
โอ้โห นี่อันที่สองค่ะ
นี่นะครับโอ้โห
โอ้ยี่สิบ
โอ้
ยี่สิบ
บาท
โห
บาท
ก็พอครับต่อ
ต่อ ต่อ
แล้วสองจริง
ต่อ
พ่อแล้วเริ่มเริ่มออกขายกี่โมงนะคะ
แก
เช้าสี่โมงครึ่ง
สี่สิบโมงครึ่งจนถึงกี่โมงอะพ่อ
โอ้โหบางทีทุ่มกว่ากลับละ
กี่โมงนะพ่อ
ถึงบ้านทุ่มกว่า
ฮะ ถึงบ้านทุ่มกว่า
ทุ่ม ทุ่มกว่ามืดอะ
โอ้
เพราะว่ามันจะขายดีช่วงเย็นช่วงเขากลับจาก
ไอติม
อ๋
ทำงาน
ยาวเท่าศอก
อ ค่ะ
เนี่ยช่วงเช้าเนี่ยช่วงนี้ไม่ก็ได้จะได้ตั้งแต่สามโมง
จ้ะ
ยาสามโมงเรียนปล่อย ก็พอได้วิ่งวิ่งวิ่ง
เป็นกะทิ
พ่อหมดทุกวันไหม
ไม่ทุกวันแล้วมันก็เป็นบางวันนะมันเพราะเราไปไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ ครับ อ่า
อื ม
เอาเราช่องไหนมาเนี่ย
โอ้โห
แต่ห้าหกร้อยเนี่ยมัน
ห้าช่อง
หากลับก็ห้าร้อยหกร้อยลากลับบ้านแล้วกำไรกำไร
ค่ะ
ถ้าถ้าหมดถังนี้ก็ได้เป็นพันนะกำไร
อืม
อ่า
ก็ยังได้กำไรอยู่นะคะคุณผู้ชมเนี่ย
ถ้าไม่หมดก็
นี่ขนาดขายยี่สิบนะคะเนี่ย
ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแล้วแล้วแต่เราจะลงทุนแต่ละวัน
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
นี่หยุดนับก่อนพ่อหยุดนับก่อน
<laughs>
นับก่อนนับก่อนอย่าให้ขาด
เดี๋ยวเกิน
อืม
แต่ก่อนๆอาจจะใช้เป็นถ้วย เอาถ้วยที่บ้านมาใส่เอาเลย
อ๋อ โอ้โ
ยี่สิบบาท
อ๋อ
ห
ราดนมนะคะ
ตั้งแต่แรกๆจะเอาถ้วยที่บ้านมาเลยลองลุง
ใส่ถั่ว
ค่ะ
เอายี่สิบบาท
จ้า
อืม
โอ้โหเต็ม
มันจะไล่
ขายมาแล้วสามสิบกว่าปีนะคะ
ไล่เต็มที่เนาะ
ค่ะ
ใช่เลย นี่ตั้งแต่ห้าบาทไปนะไม่ใช่ยี่ไม่ใช่สิบเดือนนะ
เดินสามรอบอะ พี่ต้องเดินสามรอบ
ตั้งแต่ห้าบาทไปเลย
อันนี้เริ่มต้นราคาห้าบาทขึ้นไปเหรอพ่อ
อ๋
ห้าบาทขึ้นไป
โอ้โ
อ๋อ
อ
หห้าบาทขึ้นไป
นี่ห้าบาทให้ดูนี่ดู
ต้น
อันไหนห้าบาทพอ
นี่ห้าบาท
โอ้เนี่
โอ้โห
อ๋อ
ยหนูกินนะ
นี่ห้าบาท
นี่ห้าบาท
สามสิบแล้วนะ
ห้าบาทสิบบาทแล้วก็ยี่สิบ
ห้าบาทของพ่ออะ
เออ
นะพ่อเนาะ
ห้าบาทสิบบาทยี่สิบ
ค่ะ
โอ้ห้าบาทก็อิ่มแล้วว่ะถ้ามีห้าตังค์ห้าบาทก็กินได้แล้ว
เขาบอกเขาไม่ขายกันแล้วว่าขายทั้ง
ไม่มีจริงพ่อไม่มีใครขายแล้วห้าบาท
คนไม่มีทำไงอ่ะ เนี่ยบางทีเขาไปเจอคนแก่เลี้ยงหลานนะบอกมียี่สิบบาทไอ้หลานทั้งสี่คนโอ้ยห้าบาทผมก็มีว่างั้น
อืม ใส่ข้าวเหนียวอีก
ห้าคนเอาห้าคนก็แถมให้ได้อีกนะไม่ใช่ว่าไม่นั่นนะ
คุณลุงใจดีมากค่ะ เริ่มออกขายตั้งแต่ตรงไหนนะคะคุณลุง
ก็แต่ผมออกจากตรงวัดชัยพฤกษ์เห็นไหมแยกมาโผล่ตรงนั้นเลยนะ
ค่ะตรงวังทองใช่ไหมคะ
เออทองทองไปเลย
สิ้นสิ้นสุดตรงไหนคะ
ไปที่สุดโน่นนะพอเขาได้ตัดของให้เรียกไป
สิบสองลูก
อืม
ไปเนี่ยข้างหน้านี่นะ
จ้าจ้าพ่อ
ข้างหน้านี่ ขับแค่นั้นเนี่ย
โอ้
หมดเวลาพอดีแต่บางทีก็เข้าไปทัน ถ้าขายดีๆไปเรื่อยๆเนาะเข้าไปทัน
โอ้โหใหญ่ยาวจริงๆค่ะยี่สิบบาท โอ้ สุดยอดค่ะ
ราดนมนะคะ
Suthisa Channel ครับแล้วก็เซียนต้นสตรีทฟู้ดบีพากิน สมพงษ์ชาแนล
โอเคโอเค
พี่จำไม่ได้
เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเราน่าจะเจอ
โอ้โหยี่สิบนะคะได้แล้วค่ะนี่ลูกค้าประจำนะคะ
นะคะ โอ
โอ้ยาว้เท่าแขนสมชื่อนะครับผม
โอ้
ยาวเป็นศอก
อยากเป็นซอง
ยาวเป็นศอกค่ะ
สอง
ยาวเป็นศอกนะครับขอบคุณพี่มากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับ
ไอศครีมคุณกู้ชีวิตลุงน้อยนะคะ
โอ้ ขอบคุณครับครับผม
พ่อหนูเอาหนึ่งอันยี่สิบอ่ะ
ลองดูเลย
เออจัดไปจ้ะ
ทำแล้วก็
ยี่สิบบาทนะคะนี่
นี่
ยี่สิบบาทยาวเท่าแขน ยาวเท่าศอก
ยาวกว่าศอก <laughs> ยาว
คนจังหวัดกาญโทรมาถามนะเนี่ย
ยาวยาวเท่าศอก ค่ะ
เขาไม่แน่ใจว่าจะ ว่าจะขายไปได้ยังไง
ขายได้ยังไงอันนี้หนูหนูยังแบบ
เหรอ
จริงพ่อ
โอ้หนูยังแบบตะลึงอยู่เลยค่ะว่าขายได้ยังไงยี่สิบบาทโห
เหรอ
ไม่มีใครขายแล้ว
ก็เขาบอกว่าเขาดูเอออะไรช่อง ช่องไทยรัฐ
จ้า
นั่นเนี่ย
แล้วก็ตามมาใช่ไหมคะพ่อ
ใช่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ไม่เชื่อใจว่า บอกอยากจะเจอก็ตัวลุงเองอะวันนั้นมาว่ามาอ้ยู่เขาโทรมา
โอ
บอกนี่เนี่ยตัวลุงน้อยเองเราว่างั้น
ค่ะ
มีจริงไหมบอกจริงสิเอ้าบอกงั้นทำไมจริงได้ยังไงเรา ก็ว่างั้น ปกติมันก็ตั้งแต่เดิมมาแล้วแต่เขาไม่ไม่เคยไม่นั่น
จ้า
เรื่องก่อนที่ใหม่บอกว่าเขามีคนเขาขอถ่ายไปหลายหลายหลายเจ้าแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เยบีเอากี่กี่ศอก
บอก บอกเดียวพอ
ศอกเดียวพอนะพ่อ
ศอกเดียวก็อิ่มได้
ใหญ่จริงๆค่ะยี่สิบโอ้โหยังตะลึงอยู่เลย อีกคันนึงจะขายแถวแม่นาลีเนาะพ่อเนาะเป็นอันนั้นเป็นลูกสาวตอนนี้ก็คือมีมีสอง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรสองร้านสองที่นะพ่อเนาะที่พ่อวิ่งอยู่
ในวันศุกร์นี่โรงงานเหมาวังเจ้า
โอ
ไอ้โน่นไม่ใช่วังเจ้าไอ้
้
สายงาม
ค่ะ ที่พ่อมีรับ
หอมด้วยถั่ว
อ่าออกงานด้วยนะ
มันเหมาเอาถ่ายไปเขาเหมาไป
จ้ะ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
สายงามสองถัง
ราด
ชุดใหญ่นะ ไม่ใช่ชุดนี้ชุดเล็กชุดใหญ่กว่า
อ่ะนี่ได้แล้วโอ้โห คุณผู้ชม ยี่สิบดูดิโอ้โหดูเห็นไหมเธอถ่ายรูป เอาเห็นแบบเห็นหัวเห็นอะไรอ่ะ โอ้โหอลังมากยี่สิบบาทดูดิโอ้โห เธอจริงๆกี่คน
แบ่งสาม
แบ่งสามคนก็ยังแบบเนาะ
เออใช่
โอ้โหยี่สิบบาทพ่อขายได้ไงไม่รู้ดูดิใหญ่มากใหญ่จริงๆค่ะดูดิแล้วก็มีข้าวเหนียวแล้วก็มีตัวไอศกรีมเนี่ยสิบสองลูกกันเลยทีเดียวอือหือ ยอดมาก
สองสาม
มาค่ะได้แล้วค่ะโอ้โหใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิมากินกันเลยอื้อหือกินทางไหนก่อนดีรีบกินเดี๋ยวละลาย อื้อหือ ไอศกรีมอร่อย อื้อหือ ใหญ่มาก อื้อหือกินยังไงหมด คุณผู้ชมเดี๋ยวตักกินเผื่อเนาะ ใหญ่จริงๆ อื้อหือ นะ คือตัวข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะมีแบบ เนี่ยมีทั่วเลยมีแบบยาวแบบนี้เลย อืม อร่อยอ่ะนุ่มแล้วลูกค้าเยอะเลย อืม เอาจริงๆอ่ะ บอกพิกัดไม่ได้เลยเนาะเธอ
ใช่แต่ว่าพ่อพ่อจะอยู่เส้นนี้แหละ
อืมพ่อพ่อไม่ได้จอดอยู่กับที่ไง อยู่เส้นนี้แหละอยู่ริมถนนนี่แหละถนนใหญ่
ใช่
ถ้าใครขี่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ใช่
ถ้าเจอก็แวะเลย เนี่ยไปเลยตองอีแตนแบบเนี้ย
อ่า
อืม อือหือ ตัวไอติมอ่ะ หวานมันกำลังดีเลย อร่อย แบบโบราณโบราณแบบเนี่ยอร่อยเลยอ่ะ อืมอืมแล้วข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็อร่อย แล้วขนมปังพ่อไม่แข็งนะขนมปังพ่อนุ่มมากเลย อืม อร่อยมากค่ะ อ่ะอันแรกแรกๆเลยพ่อขายอันละสิบบาทก่อน
ย้ายหมดเนี่ย ที่บาท
แล้วก็มาเป็นเท่าศอก
นี่ก็
ยี่สิบ
พอมันมาแล้วมันมีมันก่อนมันก็ขายได้ถ้วย
อ๋อ
ถ้วยละสามบาทก็ตั้งห้าลูกถ้วยเลยขายเขาก็
จ้าจ้าจ้า อ๋อ
มาสมัยใหม่เนี่ยเขาก็ตักกันขึ้นว่าเราไม่ต้องรอถ้วยใช่ไหม
ห้าบาทก็มีสิบบาทมีนะคะยี่สิบบาท
อืมสมัยก่อนนี่เขาจะเอาเอาถ้วยมาใส่ใช่ไหมพ่อ
แล้วเราต้องรอนะเราต้องรอถ้วยเราอ่ะของ
อ๋อ
โอ
เด็กอ่ะแม่แบะ
้
คือเขากินแล้วเราต้องรอเก็บถ้วยล้าง
อ๋อเป็นถ้วยสมัยก่อนรอเก็บถ้วยอีก
อ๋อคนสมัยก่อน
เดี๋ยวนี้มัน
โหแต่ห้าบาทก็ยังมีอยู่นะ
มีขายแล้วก็คนบางทีคนไม่มี
โอ้
ห้าบาทอะมันไม่มีแล้วอะค่ะเนี่ย
จริง
ขายทั้งนั้น
พ่อก็มีตั้งแต่ห้าบาทสิบสิบบาทยี่สิบบาท
มี ว่า มีเด็กมันไม่มีก็ต้อง ก็ตักให้ บางทีมาสี่ห้าคนเนี่ยไม่มีสักคนสองคนเราก็ต้องตักให้
อืมสุดยอดอะ
เออ เดี๋ยวพ่อเอาข้าวเอาปลามากินด้วยไหมเนี่ย
มาพร้อม
เอามาพร้อม
เอาข้าวเอาปลามากินพร้อมจอดไหนก็แวะเลย
นะคะเริ่มออก
แวะใต้ต้นไม้ก็กินไปลูกค้ามาก็สั่งไปตักไปนะพ่อเนาะ
เออ
ไป
อ๋อสุดยอดมาก
มีเปรย์ด้วยนะ
มีเปเนี่ยนอนรอลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เปนอนพร้อมค่ะนอนรอลูกค้า
เปนอนรอลูกค้าเด้อเออ นี่เดี๋ยวพ่อจะไปต่อละ
เดี๋ยวพ่อขี่ไปต่อไหนเนี่ย
ไปนี่
ไปไปนู่นเลยข้างหน้าเรื่อยๆเออ
แต่ออกจากนี้ก็วิ่งไหวแล้ว เพราะว่ามันวิ่งออกจากถนนคนวิ่งขายไปแล้วนะวิ่งไปฝั่งโน้น
อ๋อ
อืม
อันนี้วิ่งกลับย้อนกลับ
คลองลานเนี่ยพ่อจะไปไหนพ่อโทรตามไปไหนคลองลาน
ไปของ ของร้านไม่ไปแล้วเขาเขาบอกบอกเขาแล้วบอกว่าถ้าจะออกจะกินก็ให้สลับคน น้ำขุ่นหรือสายตุ่มร้อน
อืม
เขาบอกว่า
ค่ะคุณผู้ชมใครที่อยากมาอุดหนุนร้านไอติมลุงน้อยนะคะคนสู้ชีวิต ก็มากันได้นะคะพ่อตั้งแต่วังน้อย
ตั้งแต่วังทอง
เอ้ยเอ้ยตั้งแต่วังทอง <laughs> จนถึง
ของไอ้ด้วน
คลองไอ้ด้วนคือคลองน้ำไหลอะเนาะพ่อเนาะ
ของของไอ้ด้วนไปของใหญ่ไปเนี่ยแบบเนี้ย
เออเรียกเรียกง่ายๆ จ้ะ หรือเอาตักว่านะโทรมาดีกว่านะคะเดี๋ยวตักทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะใครที่อยากมาลองชิมหรือว่าใครที่มาเที่ยวกำแพงเพชรเนี่ยก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านของลุงน้อยด้วย อร่อยมากเลย ยี่สิบบาทโคตรคุ้มนะคุณผู้ชม ก็เริ่ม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 ขับมาประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่งนะพ่อเนาะ
ที่หนึ่งที่
จนถึงประมาณเลิกขายประมาณกี่โมงอะพ่อ
หกโมงเนี่ยวิ่งกลับบ้านเนี่ย
หกโมงวิ่งกลับบ้านนะคุณผู้ชมเอ้ยจริงๆก็ขายแบบขายยาวๆเลย เออไม่ได้แบบว่าขายแค่ช่วงเที่ยงช่วงอะไรนะ แล้วก็ฝากอีกเส้นหนึ่งนะเป็นลูกสาว อยู่ตรงไหนนะพ่อตรงแม่นาลีเนาะ
สายสายแม่นาลีไปนั่น
สายแม่นาลีคือเส้นนั้นเลย แม่นาลีตรงนาบ่อคำ
บ้านบ้านเดิม
ตำบลนวคำอำเภอ
นั่น
เออตำบลนาบ่อคำอำเภอเมือง แม่นาลีเนาะเออนั่นจะเป็นอีกสายนึงก็คือมีสองคันของพ่อจะเป็นแบบสไตล์แบบรถแบบนี้แหละ รถไถนารถอีต๊อกรถรถอีต๊อกอ่ะคุณผู้ชม ก็ ไปเดี๋ยวตักฝากร้านลุงน้อยไว้ด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับตักด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ ร้านเด็ดกำแพงเพชร